คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเนาะก็อย่างที่เมื่อคืนผมบอกไว้ว่าถ้าแนวรับที่ หนึ่งหกสามศูนย์ เนี่ยกับ หนึ่งหกเนี่ยมันลงมาแล้วมันรับอยู่นะซึ่งเป็นแนวที่อ่าใครเปิด position long จะค่อนข้างได้เปรียบกว่านะครับเนาะว่าถ้ามันไม่หลุดคือมันเหมือนเป็นการ retest นะครับนี่อย่างนี้ นี่ตรงนี้ก็ retest เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาพักตัวที่โซน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ก็แนวโน้มค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเมื่อวานการประชุมเฟดเหมือนจะมีการพูดว่าเออจะต้องมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับไม่งั้นเศรษฐกิจอาจจะพังยับเนาะก็ซึ่งเป็นแนวโน้มเป็นสัญญาณที่ดีในการที่อ่าตลาดหุ้นหรือตลาดคริปโตอาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับเนาะก็ต้องมาดูกันว่าจะพุ่งจะทะลุจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะอ่าก็ในส่วนนี้ก็ถือว่าเมื่อคืนนี้โซนนี้รับอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย นะครับตอนนี้ก็น่าจะขึ้นมา sideway ทำราคาพักฐานสักครู่หนึ่งอ่าให้พ้น หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ไปให้ได้เนาะตอนนี้นะอ่า ส่วน Ethereum นะครับ Ethereum ของเราก็ต้องมาดูว่า อ่า Ethereum ของเราตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมานะเป็น channel ในขาขึ้นชัดเจนนะครับเนาะก็ยังไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรนะก็หากใครจะเข้าตรงนี้ใช่ไหม อ่า มันมายืนที่ อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ก็แนวโน้มค่อนข้างดีนะครับที่มันจะไปได้นะแต่ตรงนี้มีการรับแล้วก็กลับตัวชัดเจนนะที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็โอเคนะครับเป็นการเบรกทะลุมาละอ่าเป็นยืนได้ ยืนได้ก็น่าจะพิจารณาเข้าไปตอนนี้รอขอให้มัน ทะลุนี้นะครับแนวนี้แล้วกันเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะครับเนาะใครที่จะเข้าตอนนี้ก็ ก็ เอส แอล ดีๆนะใครจะเข้าตรงเนี้ย ก็ไม่มีปัญหาหากมันหลุดเทรนได้ไหม นี่เราจะ เอส แอล ตรงนี้เลย แบ่งเข้าตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะสามแนวเลยสามแนวถ้ามันหลุดเราก็ค่อยช็อต เอส แอล ออกไปแล้วกันนะเพราะว่าตรงนี้ก็ อ่าแต่ตอนนี้มันเบรกหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ไปแล้ว ก็คือมันยืนบน อี เอ็ม เอ เนี่ยหนึ่งร้อยได้นะครับห้าสิบแล้วหนึ่งร้อยได้เออมันค่อนข้างจะดีเลยแต่ว่าตอนนี้มาติดต้านที่ อี เอ็ม เอ สองร้อยใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ ก็อาจจะทำให้มีการย่อตัวลง ปรับตัวลงอ่าถ้ามันปรับตัวแล้วไม่หลุดที่เนี่ย หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็อ่าเป็นจังหวะที่ดีนะแต่ว่าแนวรับที่ไม่ควรหลุดก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยแล้วกันนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับเนาะไม่งั้นมันจะทำโลใหม่นะ อ่า ถ้าตรงนี้รับอยู่ก็เป็นการยกโลขึ้นเห็นไหม นี่มันก็ยังลงมายกโลอยู่แล้วก็ไปต่อนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยสวยโอเคนะครับสำหรับอีเทอร์ตอนนี้มันอยู่บนใต้ละก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแต่ว่าเราก็ไม่แน่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปเลยหรือว่ามันจะลงมา retest อีกที อ่า ถ้ามันจะลงมา retest อีกทีมันต้องหลุด channel นี้ก่อนเห็นไหม หลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้แล้วก็มารับตรงนี้เนาะ อ่า ก็ถ้าใครเข้าตรงนี้ก็เสี่ยงหน่อยนะครับเนาะก็ไม่แนะนำในการเข้าแต่ถ้าจะเข้าก็ถือว่า อ่าก็อาจจะต้อง เอส แอล ชิดๆนะใครที่จะเข้าแนวนี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Ether นะ ตอนนี้ก็คือรอมันเบรกทะลุประมาณโซน หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับเนาะจะได้เป็นขาขึ้น อาจจะเป็นระยะสั้นก่อนนะครับเนาะถ้าจะขึ้นให้มันยาวหน่อยน่าจะต้องทะลุที่หนึ่งสามสามศูนย์นะครับ โซนหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยเออจะเป็นการกลับตัวขึ้น ในภาพ long term เนาะระยะยาวสักหน่อยนะครับเนาะสำหรับ Ethereum ก็ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าใครจะเข้าตอนนี้ก็ต้องพิจารณาเข้านะแล้วก็อาจจะแบ่งถ้าใครซอยไม้อาจจะแบ่งไว้สามไม้ถ้ามันหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือว่าโซน หนึ่งพัน เนี่ยเราก็ค่อยออกก็ได้เนาะก็ประมาณนี้แผนประมาณนี้อ่า โอเค โอเคครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมจากทาง Bybit นะครับซึ่งตอนนี้ผมเป็น partner อยู่ถ้าใครอยากสมัคร Bybit Trade นะครับก็สามารถสมัครที่ลิงก์ข้างบนหน้าโปรไฟล์นี้แล้วจะได้รับ สามสิบ ยู เอส แล้วก็มี Airdrop ให้ทำสำหรับช่อง Sniper Shot Crypto ได้อีก ยี่สิบห้า ยู เอส รายละเอียดอยู่ที่ในลิงก์นะครับเนาะแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะทายผลฟุตบอลโลกนะร่วมเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเงินรางวัลรวม ห้าแสน ยู เอส ดี ที นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมทายผลบอลโลกนะครับเนาะก็ยังไงก็ต้องมีบัญชีของ Bybit ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้และอีกหน่อยจะมีกิจกรรมภายในกลุ่มภายในคอมมูของผมนะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ